สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
สวัสดีครับผมอู๋ครับ
สวัสดีครับผมเซฟครับ
เอ
<laughs>
อ่ะ ถามเลย Friendship ใน2 EP เป็นยังไงบ้าง
อ๋อหมายถึงอีกสอง EP จะมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็ EP ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นการเลือก partner จริงจังแล้วใช่ว่า
ใช่ครับ
สรุปแล้วว่าเอ้ยใครจะคู่กับใครนะอะไรอย่างงี้ใช่ส่วนอีก EP หนึ่งคืออะไรครับ
อีก EP หนึ่งก็จะเป็น showcase ครับ ซึ่งก็จะบอกว่าอยากให้ทุกคนติดตาม EP นี้มากมากมากกว่าทุก EP เพราะว่าเป็น EP ที่ทุกคนปล่อยความเป็นตัวเองออกมา ปล่อยของออกมาแบบเต็มที่ครับ แล้วก็มาลุ้นกันครับว่าใครจะชนะใครจะมีผลออกมาเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยว EP ที่จะถึงนี่คือเป็นแบบ EP เปิดใจ
อ๋อ
ใช่ EP เลือก partner
มีน้ำตาไหมถามก่อนเลยคู่เรามีน้ำตาไหม
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้เลยครับ
บอกไม่ได้เพราะจริงๆก็บอกได้แค่ว่า
เออ
ก็ไม่ว่าผลเป็นไงก็ตามนั้นครับ ก็
ใช่
ฝากทุกคน
ก็อย่าคาดหวังนะครับ
อ่ะงั้นพี่ย้อนไปเลย เป็นสิ่งที่ทุกคนแบบว่าแม่ๆเนาะเออ EP 1ยังไง EP 1ที่เราไม่เลือก แล้วก็คือแม่ๆก็คือกาหัวไว้แล้ว
อ๋อ
เราได้อ่าน feedback ไหม
ตามอยู่ครับ
โดนหยิกหลัง
รู้สึกเจ็บเลยครับแค่อ่านก็เจ็บแล้วแบบรวมกันทีเดียวเหมือนโดนหยิกแบบหนักมาก
<laughs>
แต่ว่าก็ ตอนนั้นแบบนี่ไงโอ้แบบสงสารน้องแมทจีอะไรอย่างเงี้ยโอ้อยากไปกับ
เราจะมาดมรอยตามพี่เก่งเหรอ
<laughs>
แล้วไม่สงสารเซฟหรอ
ฮะ ไม่พี่รู้ไงว่าเราเก่งอยู่แล้วไงเออ
ตอนนั้น
เดี๋ยวก็เนี่ย นอกรอบเราไปกินกันได้ใช่ไหมล่ะนอกรอบเราก็กินไปได้จะทุย
เอ้ย
นอกรอบเราก็ไปกินข้าวกันได้ใช่เราไม่จำเป็นต้องกินแบบเปิดเผยก็ได้
โอเค
ไม่แต่ว่าวันนั้นน่ะพอได้กลับไปดูอ่ะแล้วเราเห็นว่าน้องเขาเสียอกเสียใจเราเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกสงสารครับแล้วก็เออแบบ เอ้ยเดี๋ยวรอบหน้าเลือกนะเดี๋ยวอะไรอย่างงี้ใช่
ไม่ใช่รอบหน้ารอบต่อไปหรือเปล่า
รอบต่อไปก็ไม่รู้ครับต้องรอติดตามนะครับ
ใช่เพ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ราะว่าผลก็เราดูกันไปก็เหลืออีกแค่2 EP เนาะ4 EP ที่ผ่านมาก็ได้เห็นทุกคนพัฒนาตัวเองหรือว่าโชว์ศักยภาพตัวเองออกมาเต็มที่พี่อู๋ก็ได้โชว์สิ่งที่พี่อู๋มั่นใจหรือภูมิใจ
อย่า spoil
ออกมาไม่ได้ spoil มันไอ้นี่ไง EP ที่แล้วไง
เดี๋ยวรอดูได้ว่าเป็นยังไง partner จะมีพลิกโผไหม
ใช
จริ่งอาจจะ
แต่ว่าที่แม่ๆหลายคนเนี่ยเขาให้อภัยอ่ะที่อู๋เนี่ยเพราะว่าฮาโลวีนที่ผ่านมา ทุกคนฮาโลวีนที่ สย ม moment หวานเจี๊ยบหวานจ่อยกัน
โมเมนต์หวานเจี๊ยบที่สยาม
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้าง ก็รู้สึกหวานดีครับหมายถึงแบบ มันก็ธรรมชาติอะธรรมชาติผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเออใช่ใช่
อ่ะ ของเซฟว่าไงลูกวันนั้น
เซฟก็ว้าวครับเพราะว่าเซฟก็ไม่คิดว่าพี่อู๋จะมี moment part นี้กับเขาด้วย
เขาไม่ค่อยหวานอย่างนี้เลยเหรอ
นานๆทีครับจริง
เอาถ้าท
คนนี้เขาจะแบบ
ำบ่อยๆมันก็ไม่ตื่นเต้นแล้วไง
คือ
เออ
อ่า
โดยปกติแล้วเขาไม่ค่อยหวานใส่เรา
ก็ใช่ครับแล้วก็มีบ้างบางครั้งส่วนใหญ่จะแกล้งแกล้งแกล้งอย่างเดียวเลย
ทำไมต้องชอบแกล้งน้องอะทำไมถึงไม่ยอมหวานใส่น้อง
เพราะว่าผมชอบกินรสเค็มครับส่วนใหญ่กินอะไรผมก็จะกินรสเค็มแบบ
หึ
แต่ไตไม่ดีนะ
ส้มตำ ฮะ
รสเค็มไตไม่ดีนะ
รสเค็มเลยนะ
ไต
อ๋อไตไม่ดี
ไม่ดีนะ
อ่าเออโอเคโอเคเอา
แต่ถ้าไม่หวานใส่น้องใจอาจจะไม่ดีนะ
เออ
แต่ถ้าหวานมากๆอาจจะเป็นเบาหวานได้นะเออ
เออ
อ่ะแต่พอวันนั้นน่ะพอพี่เขาแบบว่าเขามี moment หวานๆอะไรเงี้ยเออเราเขินไหม
เซฟว่าทุกคนก็น่าจะเห็นกับ ตาตัวเองว่าเซฟเขินมากเพราะว่าเอาจริงๆเซฟก็ ด้วยความที่บอกไปแล้วเนาะว่าก็ไม่คิดว่ามันจะเจออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเซฟไปดู feedback ย้อนหลังหรือไปดูที่ว่าพี่อู๋คุยกับพี่ๆแฟนคลับอะไรเงี้ยเซฟยังอึ้งเลยแบบ อะไรเนี่ยไม่เคยเห็นไม่เคยเจอแต่ก็
อันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เขาแบบว่าไม่กล้าแสดงออกกับเราหรือเปล่า
เซฟว่าน่าจะใช่นะครับเพราะส่วนใหญ่ก็แกล้งเซฟอย่างเดียวแต่พอ moment อะไรอย่างเงี้ยก็คือเซฟก็ไม่ค่อยได้เห็นด้วยกับตัวเองหรอก จะต้องไปดูย้อนหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
เนี่ย หลังกล้องผมก็โดนแกล้งเหมือนกันแหละครับ
อ้าวฟ้องแล้ว
ผมไม่ได้ฟ้อง
อย่าฟ้องสิ
น้องเขากล้าแกล้งเราใช่ไหม
กล้ากล้าแต่ผมไม่โกรธผมไม่โกรธ ไม่โกรธเลย
เอ้ยน่าไม่ใช่แล้วอันเนี้ย
ไม่น้องเขาตัวเล็กตัวน้อยขนาดนั้นน่ะ
อ่า
เป็นยังไงบ้างทำไมเราถึงชอบแกล้งเขา
ก็ตัวเท่านี้แหละครับเลยน่าแกล้งใช่เพราะแบบ ดูแบบ ยุยยุยแบบงอแงอ่ะเข้าใจว่าแบบ ดูแบบเวลาแบบ เขาหันมาแบบ พูดแบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบพูดตามภาษาเขาอะแล้วผมก็จะแกล้งเมินอะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบ โอ้โอ้อะไรก็ไม่รู้แบบนอย
แต่เว ลาเขางองแงเนี่ยแม่ใจระทวยกันหมดเลยนะเรา
หรอ
เป็นยังไง
ใจ
เฉย
เอ๊ะเซฟว่าไม่ใช่ครับ
ขออีกรอบทำยังไงนะ
ๆเฉยๆครับ
ไม่ใช่ครับไม่จริง
แต่ถ้าเกิดว่าน้องเขาอยากให้เราแบบว่าอ้อนกับเขาบ้างอ่ะ เราจะมี moment นั้นไหม
อะไรนะ
ถ้าเกิดว่าเขาอยากให้เราอ้อนน้องกับเขาบ้างเราจะมีทุกคนจะได้เห็น moment นั้นไหม
มีเดี๋ยวก็มีแต่ว่าเราจะไม่ออกมาตอนนี้ไงยังไม่ตื่นเต้นนะเออ
แสดงว่าความอ้อนของเราอะรอเป็นเซอร์ไพรส์อย่างเงี้
ใช่ก็ แล้วมันเป็นธรรมชาติครับแล้วแต่ธรรมชาติเดี๋ยวธรรมชาติก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
เออ <chuckles>
อันนี้รอแล้วนะเซฟรอแล้วนะ
ๆฮะ
ไม่จริง
เฮ้ยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ รอเล่นรอเล่นรอเล่นละ
มาแน่ไม่ต้องรอมาแน่
ๆอาจริงๆก็ เซอร์ไพรส์ขึ้นเรื่อยๆทุกวันครับก็
หมายความว่าหวานขึ้นเรื่อย
มีเรื่องแปลกเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเรื่องหวานบ้างหรือว่าแกล้งบ้างหรือว่าแบบ ซึนบ้างมีมาเรื่อยๆครับก็รู้สึกว่าก็มีสีสันดีครับ
ๆเขินนะเราเนี่ย <laughs> เขินนะเราอ่ะ
เออคืออะไรอ่ะ
เอาไม่เขินหรอก
แต่เราชอบเขา moment ไหนสุด
จริงๆเซฟชอบทุก moment ครับ
ไม่แต่ว่ามันต้องมีชอบเป็นพิเศษใน moment นั้นๆเราชอบ moment ไหนสุด
ก็ จริงๆผมชอบ moment ที่ว่า อาจจะไม่ใช่หวานมากแต่ว่าแบบก็มีหวานบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงเวลาช่วงที่มาแบบอยู่ดีก็หวานขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวหรือว่าแบบเฮ้ยเรารู้ว่าเขาจะมาแนวเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าแบบ เออมันพิเศษมันเซอร์ไพรส์ครับ ใช่
สอง EP สุดท้ายนี่คาดหวังแล้วนะ
ก็อย่าคาดหวัง
ใช่
กดดันนะเนี่ย
อันนี้บอกใคร
ฮะ
อยากคาดหวังอันนี้บอกใคร
บอกตัวเอง
ก็คือมันผ่านไปแล้วเนาะด้วยความที่ Reality ถ่ายจบไปแล้วก็ ไม่ว่าผลเป็นไงก็ฝากทุกคนติดตามครับก็ไม่รู้ว่า EP ต่อไปผลจะเป็นยังไงบ้างครับแต่ว่า รอดูเลยครับ
แต่ของพี่อู๋นี่คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาร้องเพลงเพราะ
อาใช่
อุ้ยก็ไม่ขนาดนั้น
เป็นยังไงบ้างเพราะเดี๋ยวต้องมีแบบว่าร้องเพลงที่เข้าทางเรา
หมาย ถึงว่า
live performance ร้องเพลงถูกไหม
อาใช่ๆ showcase ใช่อา
อ๋อ showcase อะไรเงี้ยเหรอ ก็ บอกเลยว่าเป็นสิ่งใหม่ๆมุมใหม่ๆอะไรอย่างงี้ที่ผมไม่เคยแบบ on stage แล้วทำอะไรอย่างงี้ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบเพราะว่าอูก็ ทำเต็มที่มากๆครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้อูด้วยนะครับ
แล้วการร้องเพลงของเซฟอะเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยน้องพัฒนาขึ้นมากจากวันแรกคือแบบ จากที่แบบ ร้องแบบ จะพูดไงดีอะ
ร้องเพี้ยนน่ะ
ร้อง โอ๊ยแรง
ไม่ทุกคนมันเพี้ยนและพัฒนาได้
ใช่คือตอนนี้แบบ อุ้ยเพราะเลยแบบ เหมือนแบบเหมือนร้องเพลงได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมแบบเออภูมิใจในตัวน้อง
เราเคยร้องเพลงคู่กันหรือยัง
เคยแล้วครับเคยแล้วเคยร้อง
ร้องแล้วที่สยามไง
สองเพลง
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าจะให้ร้องเพลงด้วยกันอีกอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าแบบ ความพิเศษอะไรพวกเนี้ยเราคิดว่าเราอยากจะเลือกเพลงอะไรร้องกับน้อง
อ๋อผมมีเลือกไว้แล้วก็จริงๆอยากร้องทะเลสีดำครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่สีชมพูไง
เนี่ยครับตามสไตล์พี่อู๋
ได้ไหมได้ไหมเพลงนี้ร้องยากไหม
ก็น่าจะได้อยู่ครับเซฟก็ยังไม่เคยลองเลย
ไม่เราต้องบอกว่าให้เขาสอนสิมันร้องยาก
สอนได้ไหมล่ะ
ไปเรียนกับครูดิ
เอา
ครูอู๋ไงครูอู๋เออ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 
ท่อนไหนที่อยากให้เป็นพิเศษไหมท่อนไหนที่เราชอบเป็นพิเศษ
อะไรนะ ว่า ไม่เคยจะต้อง เออมันมีไม่กี่ท่อนอ่ะเธออาจเหน็บหนาวเมื่อเราที่จะขึ้นลมปั๊บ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 อะไรประมาณนี้ใช่
ร้องได้ไหมเราร้องได้ไหมเซฟร้องได้ไหม
เซร้องไม่ได้
ต้องให้สอนไหมนี่ว่า
ต้องให้สอนก่อน
ไหนลองประโยคเมื่อกี้สิ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราที่เธอขึ้นลม
เซยังจำเนื้อไม่ได้เลย
ไม่กล้าไม่กล้าเขาแบบขี้อายขี้อาย
อ่าไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีครูดี
ใช่ยัง
ใช่เดี๋ยวต้องให้ครูสอนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาร้อง
เฮ้ย แต่ผมก็ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับใช่แบบพอแบบว่าร้องได้
จริงๆก็ เมื่อกี้เราคุยเรื่อง showcase เนาะ ก็ พี่อู๋ได้โชว์เต็มที่เซก็เหมือนกัน ก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่กล้าทำทั้งหมดเลยแล้วก็ได้เปิดตัวเองออกมา
ใช่เอาจริงแบบเซอร์ไพรส์เซฟมาก
พี่อู๋ก็เหมือนกัน
เพราะว่า คือโอ้จะแบบ เอ้ยแบบคอยก็ดูแหละแต่แบบอันนี้เป็นครั้งที่ดูแล้วแบบ ยิ้มยิ้มขึ้นมาเอง
อ่าเราเคยชมเขาหรือยัง
ฮะ
เราเคยชมเขาหรือยัง
เคยชมเขาเลย
ชมเขาต่อหน้าหรือยังเวลาเราปลื้มเขาอ่ะ
อ๋อไม่ค่อยก็
สักหน่อยไหมเราชมเขาหน่อยไหมน้องจะได้แบบใจฟู
เก่งมาก ทำดีแล้วทำต่อไปนะครับโอ้โห
เราเขาชื่นชมเราแล้วเราอยากจะขอบคุณเขาหน่อยไหม
ก็ขอบคุณครับ
เออ
เก่งมากครับทำดีครับ <laughs>
เดี๋ยวเราจะรอดูว่าวันไหนคู่ที่จะหวาน
อ๋อ
ก็คงจะเรื่อยๆครับก็
เป็นตามธรรมชาติครับ
ไม่รู้ ใช่
น้ำตาลหกตอนไหนก็หวานตอนนั้นแหละ
อ่า
สาดน้ำตาลใส่
ต้องให้แม่ๆช่วยสาดน้ำตาลใส่แล้ว
เห็นไหมเขาอ้อนขนาดนี้แล้วว่าคุณจะเสียให้ใส่เราได้เหรอ
อ่ะผมก็ไม่ได้เข้มนะ
ใจ เราเนี่ยใจเรามันทำด้วยอะไรคะ
อ่า จำด้วย อะไรอ่ะ
ในของเก่งมากเมื่อกี้ที่ชมเขาแบบเสียง8เสียง9เสียง4
เฮ้ เก่งมากเก่งมากทำดีแล้วทำต่อไปนะครับ
น่ารักโอเคขอบคุณค่ะฝากคู่เราหน่อย
ได้ครับอ่ะพี่อู๋ฝากกันเลย
โอเคครับก็ฝากอูก็เซฟด้วยนะครับก็จะมีซีรีส์กี่หมื่นฟ้านะครับ
ครับผม
ก็ เป็นเรื่องแรกด้วยที่อูกับเซฟแสดงเลยก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับก็ฝากด้วยครับก็กี่หมื่นฟ้าก็เร็วๆนี้แล้วใกล้จะ on แล้วครับ17พฤศจิกายนนี้ก็ on ทางช่องวันแล้วก็ใน แอปพลิเคชัน iQIYI ครับเหลือสามารถดู uncut ได้ครับผมเวลาก็มีช่องวันนี้ก็จะเป็น
สี่ทุ่ม 15
สี่ทุ่ม 15 ครับส่วน iQIYI ก็จะเป็นห้าทุ่ม 15 ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ห้าทุ่ม 15
ชวนด้วยค่ะวันที่9เนอะเรา
อ๋อใช
ใช่ใช่ใช่ก็ทุกคนกดบัตรได้วันที่2นะครับก็รีบกดกันนะครับถ้าใครรีบกดก็จะได้มาเจอกันนะครับ
่ ใช่แล้วก็เรามารอดูกันว่าวันที่ 9 จะมีอะไรเป็นพิเศษสำหรับคนที่มาดูด้วยนะครับหรือว่าถ้าไม่มาดูไม่ทันก็ไม่เป็นไรเรามาดูกัน พร้อมกันวันที่ 17 อีกทีก็ได้ครับผมเย้
เย
้